สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์อยู่กับผมอาทิตย์นาชัยวงศ์นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เพจปลอมที่มักอ้างเป็นเพจตำรวจไซเบอร์กำลังระบาดหนักมากเลยนะครับ โดยมิจฉาชีพกลุ่มนี้มักจะสร้างบัญชี Facebook Fanpage แอบอ้างเป็นหน่วยงานราชการต่างๆ และจะอ้างว่าเพจของตนให้บริการในการรับแจ้งความออนไลน์ หรือรับให้คำปรึกษาช่วยเหลือแก่ประชาชนแบบออนไลน์ หากมีเหยื่อหลงเชื่อนะครับมิจฉาชีพจะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อพูดคุยกับเหยื่อ สุดท้ายจะขอเอกสารข้อมูลของเหยื่อ โดยให้ส่งทางแชทพร้อมกับบอกให้โอนเงิน ซึ่งจะใช้วิธีการข่มขู่ด้วยบทลงโทษทางกฎหมาย หรืออ้างเหตุผลอื่น ๆ ให้เหยื่อโอนเงินมาให้ครับ โดยคุณผู้ชมนะครับสามารถสังเกต Facebook Fanpage ของตำรวจไซเบอร์บชสอทของจริงได้ดังนี้ครับ เริ่มจากนะครับดูชื่อ Facebook Fanpage ก่อนนะครับว่ามีการสะกดชื่อถูกไหม โดยเพจจริงจะใช้ชื่อว่าตำรวจไซเบอร์ขีดบชจุดสอทจุด แต่มิจฉาชีพมักจะเลียนแบบโดยการเพิ่มจุดหรืออักขระพิเศษซ่อนเข้าไปภายในชื่อครับ ถัดมานะครับด้านหลังชื่อของเพจต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า เพื่อเป็นการแสดงว่าเพจได้รับการยืนยันตัวตนแล้ว เชื่อมั่นได้ครับ ต่อมาให้ดูที่จำนวนผู้ติดตามของเพจ โดยเพจจริงจะมีผู้ติดตามจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันนะครับมีผู้ติดตามกว่า 1.9 แสนคน แต่มิจฉาชีพอาจจะพิมพ์ยอดผู้ติดตามปลอมไว้ที่หน้ารายละเอียดของเพจครับ ถัดมานะครับให้ดูที่ URL ของเพจครับ โดยกดที่จุด 3 จุดเพื่อคัดลอกลิงก์ URL ของเพจนำไปวางไว้ที่เว็บเบราว์เซอร์เพื่อดูว่า URL ต่อท้ายของเพจ Facebook ชื่อ CyberCop TH ไหม หากใช่ แปลว่าเป็นเพจจริงครับ ต่อมานะครับให้ดูที่ความโปร่งใสของเพจครับ โดยเข้าไปที่เมนูเกี่ยวกับ และคลิกที่เมนูความโปร่งใสของเพจ เพื่อดูว่าเพจมีการเปลี่ยนชื่อบ่อยไหม ซึ่งเพจปลอมจะมีการเปลี่ยนชื่อบ่อยครับ และให้ดูว่าเพจสร้างขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งเพจจริงจะสร้างขึ้นเมื่อ 20 มกราคม 2021 ครับ และนี่คือวิธีการสังเกต Facebook Fanpage ของเพจตำรวจไซเบอร์ บชสอท ครับ ทั้งนี้นะครับตำรวจไซเบอร์ไม่มีการรับแจ้งความหรือรับเรื่องร้องทุกข์ผ่าน Facebook และไม่รับหรือส่งหลักฐานผ่านเพจ รวมถึงนะครับไม่มีการรับแจ้งความผ่านแชทของแอปพลิเคชันอื่นๆ ถ้าเจอลักษณะนี้เมื่อไหร่นะครับคือมิจฉาชีพแน่ๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจตำรวจไซเบอร์ บชสอท ครับ สุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ชมหลงกลมิจฉาชีพเกี่ยวกับภัยออนไลน์ ให้คุณผู้ชมรวบรวมข้อมูลต่างๆ เท่าที่มีอาทิสลิปโอนเงิน เบอร์โทร หรือแชทเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านคุณผู้ชม หรือทางออนไลน์ที่ www.thaipoliceonline.go.th และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภัยออนไลน์ที่สายด่วน 1441 ครับ วันนี้ช่วง NBT อีสานเตือนภัยไซเบอร์ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมต้องไม่รีบเชื่อ ไม่รีบโอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ